อ่ะอย่างอีลอนเขาก็พูดเอาไว้อยู่ เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะทำให้ต้นทุนของจรวดอะ ถูกกว่าต้นทุนของเครื่องบินพาณิชย์ ทำไมเราต้องส่ง Data Center ขึ้นไปบนอวกาศ คอขวดของ Data Center อยู่ที่พลังงาน พลังงานเราไม่พอ เราจะเห็นได้ว่าทุกๆเจ้าเนี่ยเขาพยายามสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพิ่มใช่ปะจริงๆโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ใช้เวลานานมากกว่าจะสร้างเสร็จแล้วกว่าจะเริ่มปล่อยไฟได้แบบอาจจะเป็นหลายปีอะถ้าเกิดจะใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยมันก็ติดอีกว่าโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนพื้นเนี่ยมันไม่ได้สร้างไฟฟ้าได้ตลอดเวลา มีการประเมินว่าถ้าเกิดเราส่งโซลาร์เซลล์ไปไว้บนอวกาศไปโคจรรอบโลกอ่ะมันจะมีมุมโคจรที่สามารถทำให้โซลาร์เซลล์โดนแสงอาทิตย์ได้ตลอดเวลา หลายๆคนก็เลยมองตรงกันว่าเออว่ะ make sense เป็นไปได้นี่หว่าก็เลยมองว่าเป็นไปได้ แต่ผมว่าอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ น่าจะ IPO ด้วย Premium Price แบบ IPO มาราคาแพงนักลงทุน hype ถ้าผมจะซื้อผมรอซื้อหลังมัน IPO แล้วแบบกระแสมันตายไปก่อนดีกว่า
ค่ะ
ส่วนตัวเลยคิดว่าเออซื้อแค่หุ้น Tesla ก็พอได้เหมือนกัน ถ้ามัน IPO เดี๋ยวดูราคาอีกทีครับผม
สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี Follow the Future พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event ค่ะ จริงๆ Tesla เขาไม่ได้ทำแค่ 2 อย่างนี้นะคะ เข้าใจว่า
ใช่ใช่
มี Ecosystem อยู่มากเลยนะคะ ส่วนที่เราเห็นชัดๆเนี่ย ล่าสุดก็เพิ่งเป็นข่าวใหญ่นะคะ ก็คือ SpaceX นะคะ Elon Musk บอกว่าเตรียมจะ
อืม
IPO แล้วนะคะ ตัวของ value นั้นถูกมองเอาไว้แบบมหาศาลระดับประมาณ 1.5 trillion นะคะ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับฝั่ง SpaceX เกี่ยวข้องกับ การทำธุรกิจในอวกาศนะคะ ซึ่ง Elon Musk เขาพูดไปถึงเรื่องของการสร้าง Data Center ในอวกาศเพื่อที่จะรองรับAI ซึ่งหิวพลังงานมาก แล้วก็ต้องโตขึ้นอีกในอนาคตเนี่ย คุณต้ามองอนาคตในส่วนนี้ยังไงบ้าง เรื่องของทั้ง SpaceX จะ IPO ด้วย เรื่องของ Data Center ในอวกาศด้วย
อืมนี่ผมไปดูพี่คริสมาแล้วฮะ พี่คริส <laughs> เขาพูดเอาไว้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ เพิ่งคุยกันวันก่อนเองค่ะ
อ่า ครับผมอ่ะส่วนอันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับ ผมมองว่า Data Center ในอวกาศ make sense make sense แล้วมันจะเป็นหนึ่งในตัวที่ทำให้อุตสาหกรรมอวกาศอ่ะมันน่าสนใจมันปลดล็อกออกมา คือก่อนหน้าเนี้ย มนุษย์ไม่มีความจำเป็นต้องไปอวกาศมาก คือแบบ ไปดาวอังคารไปทำอะไรอ่ะ <laughs> ไปดวงจันทร์ไปทำอะไรอะนึกออกใช่ปะ มันก็จะมีแค่ส่งของขึ้นไปบนอวกาศแบบดาวเทียมอะไรพวกนี้ ซึ่ง ก็อย่าง Starlink ก็ถือว่าเป็นของที่ถูกส่งขึ้นไปในอวกาศเยอะมากใช่ปะเป็นหนึ่งในธุรกิจใหม่ที่ทำให้ SpaceX เขามีรายได้เยอะ แต่มันยังไม่มีอะไรไงคือแบบมนุษย์ยังไม่ได้เข้าสู่ยุคสำรวจอวกาศ ส่วนตัวก่อนหน้านี้ผมเลยมองว่าอุตสาหกรรมอวกาศเป็นอะไรที่ไม่น่าสนใจ ใช้เวลาอีกนานประมาณนี้ใช้เวลาอีกนานแต่พอมีตัวของ AI Data Center อะอย่างอีลอนเขาก็พูดเอาไว้อยู่อันนี้อีลอนอะไรวะ prediction อีกแล้วเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ย เขาจะทำให้ต้นทุนของจรวดอะ ถูกกว่า ต้นทุนของ เครื่องบินพาณิชย์ประมาณว่าแบบสมมติ Boeing เครื่องบิน Boeing ลำใหญ่ใช่ไหมแบบบินจากไทยไปอเมริกาอาจจะใช้เงินเท่านี้เขาบอกเขาจะทำให้ต้นทุนของการส่งของขึ้นไปบนอวกาศด้วยจรวดอะมันถูกกว่าเครื่องบินพาณิชย์ ซึ่งถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงพี่กีตาร์คิดว่า มันจะเกิดธุรกิจใหม่อะไรขึ้นบ้าง เออมันถ้ามันถูกจริงอะนะมันอาจจะเกิดAI เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับ AI Space AI Data Center แล้วกัน อ่ะ กลับมาที่ AI Data Center ทำไมเราต้องส่ง Data Center ขึ้นไปบนอวกาศ พี่คริสเคยพูดไว้แล้วแต่ผมขอสรุปอีกทีหนึ่งก็คือ ข้อขวดของ Data Center อยู่ที่พลังงานพลังงานเราไม่พอ อ่ะเราจะเห็นได้ว่าทุกๆเจ้าเนี่ยเขาพยายามสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพิ่มใช่ปะ แบบจริงๆโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ใช้เวลานานมากกว่าจะสร้างเสร็จแล้วกว่าจะเริ่มปล่อยไฟได้แบบอาจจะเป็นหลายปีอ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดจะใช้โซลาร์เซลล์เนี่ย มันก็ติดอีกว่าโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนพื้นเนี่ย มันไม่ได้สร้างไฟฟ้าได้ตลอดเวลา มีการประเมินว่าถ้าเกิดเราส่งโซลาร์เซลล์ไปไว้บนอวกาศไปโคจรรอบโลกอ่ะมันจะมี มุมโคจรที่สามารถทำให้โซลาร์เซลล์โดนแสงอาทิตย์ได้ตลอดเวลา แล้วก็ จะไม่มีปัญหาเรื่องเมฆบัง ใช่ปะ เออ ประเมินว่าสามารถสร้างไฟฟ้าได้มากกว่าโซลาร์เซลล์บนพื้น 8 เท่า อันนี้ผมไปอ่านมาจากโปรเจกต์ Sun Catcher ของ Google <laughs> ประมาณนั้น กลายเป็นว่าหลายๆหลายๆคนก็เลยมองตรงกันว่าเออว่ะ
ค่ะ
make sense เป็นไปได้นี่หว่า อีลอนไม่ใช่คนแรกที่คิด
อืม
แต่ว่า เขาพูดไง คนก็สื่อก็เลยแบบโอ้ไปเขียน ก็เลยมองว่าเป็นไปได้ แต่ ผมว่าอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ ผมเดานะ อาจจะประมาณสัก 5 ปี 10 ปีก็ได้ กว่า AI Data Center จะมา เพราะมันมีอีกหลายปัญหาเลยที่ มันยังไม่ได้ถูกแก้
ค่ะ
อย่างเช่น มัน new technology เลยอะมันเหมือนตอนที่แบบอีลอนพูดตอนนั้นว่า โอเค รถยนต์เนี่ยมันจะต้องไร้คนขับนะ แต่ตอนนั้นยังไม่มีอะไร ตอนนี้ก็เหมือนกัน AI เอ๊ย Data Center ต้องไปอยู่ในอวกาศนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีระบบ cooling ที่เหมาะสมใช่เปล่า จรวดก็ดูเหมือนจะสร้างได้แหละ
อืม
แต่ว่า มันก็ต้องหาวิธีลด cost ไปเรื่อยๆ เออหรือว่าแบบอุ๊ยจะแก้ปัญหายังไงถ้า GPU มันเสียเนี่ยเราจะไปส่งคนขึ้นไปเปลี่ยนเหรอ มีอีกหลายเทคโนโลยีที่จำเป็นแต่ ยังไม่ได้เริ่มสร้างขนาดนั้นน่าจะอยู่ในช่วง prototype อยู่ช่วงนี้
ค่ะงั้นก็ไม่ถึงขั้นจะไกลตัวเนาะแต่ว่าคือน่าจะต้องใช้ระยะเวลา อีกสักพักใช่ไหมคะกว่าเทคโนโลยีต่างๆนานาเนี่ยมันจะตอบโจทย์ทั้งเรื่องของ การ ส่งขึ้นไปการรักษาระบบให้เสถียร แล้วก็
อืมครับ
ยังมีเรื่องของ กระบวนการหรือว่าคือเรื่องของต้นทุนที่เราก็อาจจะต้องติดตามดูใช่ไหมคะ
ผมมองว่ามัน make sense มากแล้วก็น่าจะมาแน่ๆเพียงแค่
ค่ะ
จะมาเมื่อไหร่ <laughs> อาจจะนานเอาเงินไปลง Tesla ก่อนดีกว่าครับ <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าSpaceX เขามีแผนจะ IPO ปีหน้าใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ๆแต่ผมว่า น่าจะ IPO ด้วย Premium Price แบบ IPO มาราคาแพงนักลงทุน Hype ถ้าผมจะซื้อผมรอซื้อหลังมัน IPO แล้วแบบกระแสมันตายไปก่อนดีกว่าประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณต้ามองว่า
แต่มันน่าจะใหญ่มากแน่ๆอุตสาหกรรมอวกาศน่าจะใหญ่มากแน่ๆครับผม
ค่ะ อา ค่ะแต่คือกับ Tesla เนี่ยคุณต้ามองส่วนที่เป็น2ส่วนที่เป็นอนาคตนะคะ Autonomous Driving แล้วก็ตัวของ Robotaxi เนี่ยแหละแล้วก็ ตัวของ Humanoid Robot ใช่ไหมคือ Ecosystem อื่นๆเนี่ยคิดว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้ธุรกิจของ Elon Musk ครบ loop หรือเปล่าราคามันจะขึ้นไปได้กว่านี้ไหมคือจริงๆแล้วมองแค่
อ๋อ ครับผม
Tesla หรือว่ามองทั้งอาณาจักรของ Elon Musk ที่ตัดสินใจลงทุนกับเขา
เรียกว่าไอ้ อ๋อ หมายถึงทั้งอาณาจักรของอีลอนหมายถึงแบบTesla ด้วย SpaceX ด้วยแล้วก็
ใช่ Tesla SpaceX
X ใช่เปล่า
xAI Neuralink
อา
แพลตฟอร์ม X
เอาจริงๆตอนนี้มีให้ลงทุนแค่อย่างเดียวใช่เปล่าตอนนี้มีลงทุนให้ Tesla
Boring Company ค่ะใช่ใช่ มีให้ลงทุน
ส่วนตัวผมมองว่าอาณาจักรอีลอนมันคงจะเฟื่องฟูแหละพวกนี้มัน synergy กันเองเนาะ ใช่เปล่าแบบอย่างรถ
ค่ะ
Tesla ตอนนี้ก็มี Grok เข้ามาอยู่ข้างในแล้วAI คล้ายๆ ChatGPT ที่มาอยู่บนรถ แล้วก็แบบสามารถ มันมี synergy ส่วนตัวผมมองว่า มันคงโตนั่นแหละทั้งอาณาจักรของเขาแต่ว่าลงทุนแค่ Tesla ก่อนแล้วกันยังไงมันก็ได้รับผลดีจากธุรกิจอื่นๆของเขาอยู่แล้วครับผมอย่างเช่นอะไรอะ
อืม
อะ อย่างที่บอกไปเนาะอย่างรถยนต์ตอนนี้ก็ได้สมองมาจากตัวของ Grok มาจาก xAI หรือถ้าเกิดจะมี
ค่ะ
Optimus Robot หลายๆคนก็มองตรงกันว่าเออสมองมันน่าจะต้องเป็น Grok เหมือนกัน เป็น xAI เหมือนกันแล้วก็
ค่ะ
อืม ประมาณนั้นแหละครับ <laughs> ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับส่วนตัวเลยคิดว่าเออซื้อแค่หุ้น
<laughs>
Tesla ก็พอได้เหมือนกันถ้ามัน IPO เดี๋ยวดูราคาอีกทีครับผม
ค่ะ แต่อันนี้นะคะ ย้ำนะคะ non financial advice นะคะ กีตาร์ก็ถามส่วนที่เป็นมุมมองการลงทุนของคุณต้าล้วนๆนะคะ
ใช่ๆๆๆ
ทีนี้โอเครู้ละ
ใช่ๆ
Tesla เบอร์หนึ่งในใจนะคะ มองเห็นอนาคตอะไร แล้วก็คาดหวังการเติบโตยังไง คุณต้าเล่าให้เราฟังแล้ว คือเบอร์หนึ่งเบอร์เดียวเลยหรือเปล่า มีหุ้นอื่นๆไหมที่คิดว่า เฮ้ย ดูน่าจะมีโอกาสจากการเติบโตของเทรนด์ทั้ง AI แล้วก็เทรนด์การพัฒนาต่อเนื่องในยุคต่อไปด้วยทั้ง Robo Taxi หรือว่าอะไรก็ตามที่จะทำให้ AI เนี่ยมันพัฒนาขึ้นในอนาคตนะคะ บางคนก็บอกว่า อาจจะไม่ใช่ผู้ที่เป็นคนทำแพลตฟอร์มก็ได้นะ คนที่เป็นเหมือนกับขายจอบขายเสียม ก็น่าจะดูโอเคนะ อะไรเงี้ย คือมันมีอยู่หลาย layer มากในสนามของ AI คุณต้ามีเล็งธุรกิจอื่นๆ เอาไว้บ้างไหมว่ามันน่าลงทุน มันเป็นโอกาสที่ดี
อาครับผมพูดอย่างงี้เลยแล้วกัน top port ของผม ทั้งพอร์ตของผมอะ Tesla ผมถือไว้ 90% <laughs> เฮ้ยจริงๆบอกไว้ก็ดีนะเขาจะได้รู้ว่าเราโคตร
<chuckles> ค่ะ
bias เลยเพราะเราถือไว้เยอะ <laughs> อะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ทุกคนจะได้รู้ข้อมูลอันนี้โปร่งใสนะคะ
ส่วน ใช่
คือถือก็บอก ถือเท่าไหร่ก็บอก
ไอ้หมอนี่นี่คือแบบ เปิดหลังเสื้อมาเป็นโลโก้ Tesla ไปแล้วอะแต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่า
<chuckles> ค่ะ
ผมให้เป็นอันดับ2แล้วกันก็คือตัวของ Nvidia ใช่หุ้น
ค่ะ
Nvidia จริงๆหุ้น Nvidia เป็นหุ้นที่ เถียงยากผมว่าสมัยนี้ใครๆก็ซื้อ <laughs> จะเถียงว่ามันไม่ดีค่อนข้างยากหน่อย
ค่ะ
อะแต่มุมมองของผมเหตุผลที่ผมยังถือ Nvidia ก็คือ ถ้าเกิด Tesla อะมองในแง่ของ Autonomy แล้วกันเนาะมองในแง่ของ Physical AI Real World AI ที่แบบจะมาเป็นธีมในอนาคตธีมใหญ่
ค่ะ
ผมมองว่า Tesla เนี่ยมันอาจจะกลายเป็น iOS ถ้าให้เปรียบเทียบ ก็คืออะอย่างที่พี่กีตาร์บอกไปใช่เปล่าว่าแบบ
ค่ะ
Ecosystem ของมันจริงๆ Ecosystem เนี่ยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้หุ้น Tesla หรือว่าหุ้นในอาณาจักรของเขาอะมันหอมมาก มันจะเป็นคล้ายๆแบบ
ค่ะ
Apple อะที่แบบ ฮาร์ดแวร์ก็เป็นของตัวเองซอฟต์แวร์ก็เป็นของตัวเองนึกออกใช่เปล่าแถมทำให้พัฒนาได้เร็วแถมกระโดดออกไปใช้ของคนอื่นยากอีกผมมองว่าอะสมมุติถ้าเกิดเรามองว่าตัวหุ่นยนต์
ค่ะ
Optimus มันเหมือนมือถือ iPhone แล้วกัน ใช่เปล่า สมองที่ต้องใช้อะมันก็ต้องเป็นสมองของ Grok อา อ๋อ เออว่ะเฮ้ยแต่ช่างมันก่อน <chuckles> เอาเป็นว่าอะถ้าเกิดตัวของ Tesla เนี่ยที่เขาพัฒนาหุ่นยนต์น่ะเขาจะพัฒนาทั้งหมดตัวทั้งตัวของฮาร์ดแวร์ใช่เปล่า แล้วก็ตัวของซอฟต์แวร์ที่ทำยังไงให้หุ่นยนต์มัน navigate ไป ใน real world ได้พวกนี้
ค่ะ
Tesla พัฒนาแต่ว่าถ้าเป็นของเจ้าอื่นจะเห็นว่าหลายๆเจ้าเนี่ย เขาคาดหวังว่าจะพึ่งพา NVIDIA อย่าง NVIDIA ตอนนี้เขาสร้าง Omniverse เนาะมีหลายตัวที่เขาสร้างที่เป็นแบบเป็นเชิงซอฟต์แวร์ก็คือ มี Omniverse มีแบบตัวซอฟต์แวร์ที่จะทำให้สร้าง Digital Twin อย่างเช่นสมมุติถ้าเกิดคุณอยากจะ ทำรถยนต์ไร้คนขับใช้ซอฟต์แวร์ของเราสิ ซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยจะสร้างโลกจำลองให้รถจำลองของคุณเนี่ยเข้าไปวิ่งเพื่อเรียนรู้อะไรอย่างนี้ คือเป็นไปได้ว่าไอ้ระบบ เทสลาเขาจะสร้างระบบปฏิบัติการ iOS เนาะเอามาใส่ไว้ในรถยนต์ ทำให้รถยนต์ขับได้เอามาใส่ไว้ในหุ่นยนต์ให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ได้แต่ NVIDIA จะสร้างระบบ Android เปรียบเทียบง่ายๆให้
ค่ะ
รถยนต์หรือหุ่นยนต์ของบริษัทใดก็ตามอะ ทำงานได้ น่าจะพอเห็นภาพ เหมือนที่ Samsung ก็ใช้ Android ใช่ไหมหรือของหลายๆเจ้าใช้
อืม ค่ะ
Android หมดเลย NVIDIA จะเป็นคนสร้าง Android เป็น enabler ให้เขาสามารถกระโดดลงมาเล่นในสนามของ Real World AI ได้
อืมๆ
แต่อันนี้เสริมนิดนึงหลายคนอาจจะงงว่าทำไมพูดถึงสมองแล้วสลับกันระหว่าง XAI Grok กับตัวของ Tesla คือ ถ้าเป็นหุ่นยนต์เนี่ยสมองจะมี2ส่วนครับผมก็คือสมองส่วนที่ใช้ในการขยับเคลื่อนไหว ตัวเนี้ยคล้ายๆ Full Self Driving ของรถยนต์ Tesla ต้อง train แบบหนึ่งกับสมองที่เป็นส่วนของการนึกคิดเรียกว่าเป็น cerebral แล้วกันเป็นสมองที่แบบเอาไว้ตอบอะไว้คุยไว้ตอบอันเนี้ยจะต้องเป็น Grok บางทีคนเดียวสร้างมาเลยไม่ครบมันต้องเอามารวม
ค่ะ
ประมาณนั้นฮะ
ด้วยความที่เป็นมุมของการลงทุนเนาะแล้วคุณต้าก็ศึกษามาอย่างดีนะคะก็เผื่อว่าเป็นวิทยาทานเป็นความรู้ให้กับท่านอื่นๆด้วยนะคะนอกจากมองเห็นโอกาสแล้วเนี่ยคุณต้ามองเห็นฝั่งความเสี่ยงไหมคุณต้ากลัวความเสี่ยงอะไรกับ2ธุรกิจนี้ไหมคะคือลงทุนเป็นส่วนใหญ่ของพอร์ตทั้ง Tesla ทั้ง Nvidia เนี่ยแล้วก็คือจริงๆแล้วก็ concentrate มากเลยนะทั้งพอร์ตมีอยู่2ตัวนะคะ
ครับ
มีความเสี่ยงอะไรไหมที่ต้องระวังมีอะไรไหมคือถ้ามันเป็นไป มันไม่เป็นไปอย่างที่คิดเนี่ยเราจะต้องมารื้อใหม่แล้วต้องมีการ ปรับพอร์ตการลงทุนแล้ว
ความเสี่ยงของการลงทุนคือต้องจริงๆต้องบอกว่าผมอะสามารถรับความเสี่ยงได้มาก ตอนนี้ผมอายุ26กำลังจะ27แล้วยังมีแรงทำงานครับผม คือต่อให้ผมลงทุนผมรับความเสี่ยงได้เยอะเพราะต่อให้พอร์ตของผมมันระเบิดตู้มไปอะ เรายัง สามารถหาเงินมาเติมพอร์ตได้ <laughs> ดังนั้นเวลาผมลงทุนมันเลยจะค่อนข้างเสี่ยงมากแต่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นอะ
ค่ะ
บางทีอาจจะต้องมีการกระจายความเสี่ยงไปในอย่างอื่นด้วยอย่างสูตรที่ผมชอบมากก็คือตัวของ Core and Satellite การจัดพอร์ตแบบ Core and Satellite ก็คือมีตัวที่เป็น Core Port อาจจะเป็นกองทุน S&P 500 ที่แบบไม่เจ๊งแน่ๆสมมุติ แล้วก็อาจจะมี Satellite ที่เป็นหาซื้อหุ้นรายตัว เพียงแค่ Satellite จริงๆของผมก็ใช้สูตรเดียวกันแต่ว่า Satellite ผมมันปูด ผมแบบซื้อ S&P 500 ทำไมเอามาลง Tesla แล้วกัน <chuckles> อะไรอย่างงี้ถ้าเป็นความเสี่ยงในแง่ของ มองในมุม ต่อตัวสินทรัพย์ที่เราลงทุนใช่เปล่า ความเสี่ยง
ใช่ ต่อ
ก็
2ธุรกิจเนี่ยคุณต้าว่าเขามีความเสี่ยงอะไรไหมคือเราถือ2บริษัท
อา
100%เนี่ยมี อะไรบ้างที่คิดว่าเฮ้ยคือถ้ามันไม่เป็นไปอย่างที่คิด
concentrate ด้วย
project นั้น project นี้ไม่มาเนี่ยเราคิดผิด
กระโดดดีกว่าใช่ไหม
ใช่
<laughs> ถ้า project นี้ไม่มากระโดดดีกว่า ผมว่า มันต้องไปดูที่ตัวเทคโนโลยี ถ้าเกิดมันพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วแบบ มันมีสัญญาณออกมาว่า โอ้สมมุติถ้าเกิดลง มีสัญญาณที่แบบมันจะ โชว์ว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ แบบมันอาจจะเจอ limit บางอย่างว่าแบบอะ สุดท้ายแล้วอะถ้าเป็นรถยนต์ไร้คนขับโอ้สุดท้ายแล้วคนก็ขับรถยนต์เก่งกว่าหุ่นยนต์นี่หว่า เห็นแบบเห็นมานานแล้วไม่เก่งขึ้นเลยมันก็เป็นไปได้ว่าไอ้สิ่งที่เราคิดมันผิดเฮ้ยจริงๆมีบทเรียนอันหนึ่งแต่ไม่ใช่บทเรียนใหญ่มาก คืออย่างก่อนหน้าเนี้ยผมก็ชอบเรื่อง Autonomy มานานแล้ว Robotics มานานแล้วก่อนหน้านี้ผมไปซื้อหุ้นของบริษัท ที่เขาน่าจะกำลังจะเจ๊งนะ Lumina เปล่าบริษัทที่เขา Lumina หรือเปล่าที่เขาทำ LiDAR อะครับผม ที่ช่วงก่อนหน้านี้เขาสร้างเทคโนโลยี LiDAR ขายให้กับ Ford มั้งถ้าจำไม่ผิด ซึ่ง ก่อนหน้านี้เราคิดว่าโอเคก่อนช่วงก่อนหน้านั้นเลยอะที่ Tesla เขายังใช้ LiDAR อะ เออ ที่แบบLiDAR ถ้าใครไม่รู้ก็คือเป็นระบบที่ เรียกว่าทำให้รถยนต์สามารถสแกนพื้นที่3มิติเพื่อใช้ในการ navigate ไปบนถนนได้ผมคิดว่าก่อนหน้าเนี้ยเทคโนโลยีนี้มันจำเป็นมันต้องใช้แน่ๆไอ้บริษัทนี้รวยแน่ๆแต่พอดูไปเรื่อยๆผ่านไปปี2ปีอ้าว
ค่ะ อืม ค่ะ
Tesla ก็ไม่ใช้ แถมไอ้บริษัทที่ใช้ ก็วิ่งวิ่งได้กากกว่า Tesla อีกอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าอ้าวเทคโนโลยีนี้มันถูก prove ว่ามันโดน มันไม่ใช่เทคโนโลยีที่จะเอามาใช้อะเออมันมีเทคโนโลยีที่ดีกว่าเกิดขึ้นมาเออใช่ risk ที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าเกิดมีเทคโนโลยีที่ ดีกว่าตัวเนี้ยเกิดขึ้นมา
อืม
disrupt อะ
โดน disrupt
ผมก็ยอมที่จะย้ายเรือเหมือนกัน
ค่ะ
<chuckles> ย้ายค่ายอะโอ้ไปตรงนู้นแล้วกันนะ นึกออกใช่เปล่าเออผมว่าดูที่ตัวของเทคโนโลยีครับอันนี้เป็นความเสี่ยงใหญ่ของบริษัทเทคโนโลยีอยู่แล้ว
ค่ะ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ